8 ผลไม้แคลอรี่ต่ำกินแล้วไม่อ้วน หลายคนถามมาเลยพี่ปลาจะกินผลไม้อะไรดีที่กินแล้วไม่อ้วน ในปริมาณที่เรียกว่าเรากำหนดไว้ วันนี้พี่ปลามีคำตอบให้หลังจากฟังคลิปนี้จบทุกคนจะได้คำตอบนั้น แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่พี่ปลาจะมาลงให้ทุกวัน เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยสำหรับ 8 ผลไม้ที่เรียกว่าแคลอรี่ต่ำกินแล้วไม่อ้วนทานในปริมาณที่เหมาะสม และเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย 1. แอปเปิล แอปเปิลช่วยผลิตอะเซทิลโคลีนที่พี่ปลาบอกเลยช่วยในเรื่องความจำแอปเปิลทานแล้วไม่อ้วน ไม่เจ็บป่วยง่าย คือผลไม้ที่ทานแล้วดี มีวิตามินซีอุดมอยู่มากมาย โดยยิ่งไปกว่านั้นผลแอปเปิลเขียวทานแล้วดีต่อระบบภูมิต้านทานในร่างกาย ทำให้ไม่เจ็บป่วยง่าย ยิ่งกว่านั้น ถ้าสาวๆที่อยากจะลดน้ำหนัก ทานแทนของหวานจะดีมาก แบบไม่ต้องกลัวอ้วน โดยแอปเปิล100 กรัมจะให้พลังงานเพียง 52 แคลอรี่เท่านั้น 2. สตรอเบอรี่ มีคนรู้ไหมเนี่ย ถ้าหากว่าทานสตรอเบอรี่เหล่านี้ก่อนมื้ออาหาร จะสามารถช่วยทำให้อิ่มไว เพราะมีปริมาณน้ำค่อนข้างมาก ทำให้ทานอาหารได้น้อยลง พืชตระกูลเบอร์รี่อย่างสตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ หรือเบอร์รี่ต่างๆ มีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน เหมาะสำหรับสาวๆที่ต้องการควบคุมน้ำหนักมาก เช่น สตรอเบอรี่100 กรัมให้พลังงานเพียง 33 แคลอรี่ สบายมากเลย แล้วก็อร่อยด้วย 3. แก้วมังกร แก้วมังกรมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สามารถช่วยให้ผิวพรรณของเราชุ่มชื่น กระชุ่มกระชวย คืนความอ่อนวัยแบบไม่ต้องพึ่งครีมบำรุงมากมาย ที่สำคัญ ถ้าเราทานแก้วมังกรเพียงแค่100 กรัม จะให้พลังงาน 60 แคลอรี่ นับว่าไม่มากมายเลย ถ้าใครที่กลัวอ้วนหรือต้องการลดน้ำหนัก เรามาทานแก้วมังกรกันแล้วเราจะรู้ว่ามีทั้งประโยชน์และที่สำคัญก็คือ ช่วยลดน้ำหนักของเราได้เป็นอย่างดี เห็นไหม เรามีผลไม้ดีๆ ที่เรียกว่าแคลอรี่ต่ำและไม่ช่วยให้เราอ้วน เรามาทานกัน แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่พี่ปลาจะลงให้และได้นำความรู้เหล่านั้นไปใช้ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลย ข้อที่ 4 ส้ม การรับประทานส้มเป็นลูกๆ ดีกว่าการดื่มน้ำส้ม จะทำให้เราได้รับไฟเบอร์มากกว่า ส้มยังประกอบด้วยวิตามินซี วิตามินบี โฟเลต ซึ่งมีส่วนช่วยทำให้ร่างกายเราเผาผลาญได้ดี ส้มเป็นผลไม้ที่แคลอรี่น้อยมาก 100 กรัมให้พลังงาน 42 แคลอรี่เท่านั้น 5 อะโวคาโด อะโวคาโด100 กรัมให้พลังงาน 160 แคลอรี่ อะโวคาโดเป็นกรดไขมันที่ดี ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวในอะโวคาโดจะช่วยเพื่อสลายไขมันอิ่มตัว ภายในร่างกาย มีคุณลักษณะช่วยลดไขมันร้ายในเส้นเลือด กล่าวได้ว่าคุณประโยชน์มากมาย พวกเรามักจะมองเห็นอะโวคาโดเป็นหนึ่งในส่วนของอาหารคลีน หรือเรียกว่าอาหารลดความอ้วนต่างๆ มักจะมีแคลอรี่ต่ำ เพราะฉะนั้นอะโวคาโดคือหนึ่งในสิ่งของหรือผลไม้ที่หลายคนต้องการ ข้อที่ 6 กีวี ในกีวี 1 ผลมีปริมาณแคลอรี่โดยประมาณ 46 แคลอรี่ กีวีประกอบไปด้วยโพแทสเซียม วิตามินซี วิตามินอ e และก็ไฟเบอร์ ซึ่งไฟเบอร์ในกีวีจะช่วยเรื่องการดูดซึมสารอาหาร ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยป้องกันโรคมะเร็งกระเพาะอาหารและลำไส้ใหญ่ได้ด้วย 7. แคนตาลูป แคนตาลูปคือผลไม้ที่มีวิตามินและเกลือแร่สูง อีกทั้งวิตามินซี วิตามินเอ โพแทสเซียม ไนอาซีน โฟเลต วิตามินบี และก็เบต้าแคโรทีน แคนตาลูป 1 ลูกเล็ก มีปริมาณแคลอรี่เพียง 60 แคลอรี่เท่านั้น แต่ว่าแคนตาลูปจะช่วยทำให้เรารู้สึกอิ่มท้องได้นานขึ้น แถมยังช่วยดูแลสุขภาพปอดของพวกเราด้วย อันนี้สำคัญมากๆ ข้อที่ 8 องุ่น องุ่นเป็นแหล่งเกิดของสารเรสเวอทรอล ซึ่งเป็นสารที่ช่วยต่ออายุชะลอวัย แล้วก็ยังทำให้เป็นสารที่ช่วยส่งเสริมสารอินซูลิน เผาผลาญคาร์โบไฮเดรตแล้วก็น้ำตาล ภายในร่างกาย องุ่นเป็นหนึ่งในผลไม้ลดความอ้วนที่อร่อยแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดี เนื่องจากองุ่นมีน้ำตาลแล้วก็แคลอรี่ที่ค่อนข้างต่ำ น้ำตาลในเลือดที่ต่ำลง รวมทั้งไขมันที่ลดลง แล้วก็เรียกว่าห่างไกลเบาหวาน ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะบอกว่าผลไม้หลายหลายชนิด ที่หลายๆคนเคยถามปลาว่าทานได้ไหมทานได้ไหมเป็นโรคนั้นโรคนี้ทานได้ไหมพี่ปลาอยากจะบอกว่า อาหารหรือผลไม้เหล่านี้ที่เราทานกัน ถ้าใครเป็นเบาหวานแล้วก็ในระยะต่างๆกำลังรักษาอยู่ต้องปรึกษาแพทย์ เพื่อที่จะทานแล้วมีสุขภาพดี แต่ในกรณีที่คนที่ลดน้ำหนักเรียกว่าเป็นผลไม้ที่ดีมากเลย ถึงตอนนี้ พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลา Youtuber เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเหล่านี้ ที่พี่ปลาจะส่งให้ แล้วมาเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพสู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ